ธรรมของพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมลูกาบทที่สิบหอุปมาเรื่องพ่อบ้านที่ไม่ซื้อสัตว์พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าเศสถีคนหนึ่งมีพ่อบ้านมีคนมาฟ้องเสฐีว่าพ่อบ้านคนนั้นกำลังผรานสมบัติของท่านเสฐีส,สิงเรียกพ่อบ้านมาบอกกับเขาว่า เรื่องที่เราได้ยินเกี่ยวกับเจ้านั้นเป็นอย่างไรกันเอาบัญชีพ่อบ้านของเจ้ามาเพราะว่าเจ้าจะเป็นพ่อบ้านต่อไปไม่ได้พ่อบ้านคนนั้นจึงคิดในใจว่าข้าจะทำอะไรดีเพราะข้ากําลังจะถูกนายถอดออกจากหน้าที่แล้วจะไปขุดดินก็ไม่มีแรงจะไปขอทานก็อายเขาข้ารู้แล้วว่าจะทำอะไรดี เพื่อว่าเมื่อค่าถูกถอดจากหน้าที่แล้วคนอื่นๆจะยังรับค่าไว้ในบ้านของเขาคนนั้นจึงเรียกลูกหนี้ของนายมาทีละคนแล้วถามคนแรกว่าท่านเป็นหนี้นายของขา้าวเร้าเท่าไหร่เขาตอบว่าน้ำมันร้อยถังพ่อบ้านจึงบอกเขาว่าไปเอาบัญชีของท่านมานั่งลงแล้วแก้เป็นห้าสิบถังเร็วๆเข้า แล้วเขาก็ถามอีกคนหนึ่งว่าท่านเป็นหนี้เท่าไรเขาตอบว่าข้าวสาลีร้อยกระสอบพ่อบ้านจึงบอกว่าเอาบัญชีของท่านมาแก้เป็น80แล้วเศรษฐีก็ชมพ่อบ้านอสัตนั้นเพราะเขาทำด้วยความฉลาดเพราะว่าลูกของยุคนี้รู้จักใช้ความฉลาดกับคนในสมัยของพวกเขามากกว่าลูกของความสว่างเราบอกท่านทั้งหลายว่า จงทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยเงินทองอาธรรมเพื่อที่ว่าเมื่อสูญเสียมันไปแล้วเขาจะได้ต้อนรับท่านไว้ในที่อาศัยตลอดไปคนที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะซื่อสัตย์ในของมากด้วยและคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะไม่ซื่อสัตย์ในของมากเช่นกันดังนั้นถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอาธรรมแล้ว ใครจะมอบของเทียงแท้ให้แก่ท่านและถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เป็นของคนอื่นแล้วใครจะมอบสิ่งที่เป็นของท่านเองให้แก่ท่านไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่งหรือจะนับถือนายคนหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ธรรมะบัญญัติและแผ่นดินของพระเจ้าพวกฟาริสีที่เห็นแก่เงินเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้วจึงเยาะเย้ยพระองค์แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านรรทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่านเพราะว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงในหมู่มนุษย์ก็เป็นที่เกลียดชังในสายพระเนตรของพระเจ้ามีเพียงธรรมะบัญญัติ และผู้เผยพระวจนะจนกระทั่งยอนมาปรากฏตั้งแต่นั้นมาเขาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและทุกคนก็พยายามแย่งชิงกันเข้าไปในแผ่นดินนั้นถึงกระนั้นฟ้าและดินจะร่วงไปก็ยังง่ายกว่าขีดขีดหนึ่งในธรรมบัญญัติหลุดหายไปผู้ที่อย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณี และคนที่รับหญิงซึ่งสามีย่าแล้วมาเป็นภรรยาของตนก็ผิดประเวณีด้วยเศรีกับลาสลัสมีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าปานเนื้อดีอยู่อย่างรื่นเริงฟุ้มเฟือยทุกๆวันและมีคนยากจนคนหนึ่งชื่อลาสลัสเป็นแผลทั้งตัวนอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐี เขาอยากจะกินเศรอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีคนนั้นแม้สุนัขก,ก็มาเลียแผลของเขาต่อมาคนยากจนนั้นตายและพวกทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่กับอับราฮัมส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฟังไว้และเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายเขาแงนหน้าดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกล และลาสลัดก็อยู่กับท่านเศฐีจึงร้องว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้าขอเมตตาข้าพเจ้าเถิดขอใช้ลาสลัดเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็นเพราะข้าพเจ้าต้องทุกข์ระทมอยู่ในเปลวไฟนี้แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอย๋ยเจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัว และลาสลัสได้แต่สิ่งเลวเวลานี้เขาได้รับการปลอบโยนแล้วแต่เจ้าได้รับแต่ความทุกข์ละทมยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเรากับพวกเจ้าก็มีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่เพื่อว่าถ้าใครอยากจะข้ามจากที่นี่ไปถึงพวกเจ้าก็ทำไม่ได้หรือถ้าจะข้ามจากที่นั่นมาถึงเราก็ทำไม่ได้เศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น บิดาเจ้าค่าขอท่านใช้ลาสลัสไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีน้องชายห้าคนให้ลาสลัสไปเตือนพวกเขาเพื่อไม่ให้เขาต้องมาอยู่ในที่ทุกทรมานแห่งนี้แต่อับราฮัมตอบว่าเขามีโมเสสและพวกผู้เผยเพระวจะนะแล้วให้พวกเขาฟังคนเหล่านั้นเถิดเศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าไม่ได้ อับราหัมบิดาเจ้าค่าแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งจะพวกคนตายไปหาพวกเขาเขาคงจะกลับใจใหม่อับราหัมจึงตอบเขาว่าถ้าพวกเขาไม่ฟังโมเสสและพวกผู้เผยพระชนะแม้จะมีใครเป็นขึ้นมาจากตายเขาก็ยังจะไม่เชื่อ